เดี๋ยวจะชงแดงโซดานะคะ ลืมถ่าย เอาใส่ตอนโซดาเลยแล้วกัน โซดาใส่หมดขวดเลยค่ะ เก็บไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไร กินกันจุกๆไปเลย ประเดิมร้าน4ถุง ในวันที่ฝนพรำ ได้แล้วหนึ่ง ต่อไปชาเขียวนะคะ ชาเขียวเนี่ยเราหมักช้อนตวงนี้1ช้อนคูณ ช้อนอันนี้น่าจะเท่ากับ2ช้อนชา น่าจะเท่ากับ2ช้อนชา หมักแล้ว หวาน ชาเขียวเนี่ยมันอบนมมาแล้ว มันจะหวานอยู่แล้ว น้ำตาลใส่สัก1ครึ่ง 1ครึ่งอันนี้ก็เท่ากับ3ช้อนชา บางที่ไม่เน้นคอฟฟี่เมด ก็ใส่2ช้อนนี้ก็เท่ากับ4ช้อนชา ชาเขียวไม่ต้องหมักนานมากก็ได้ เดี๋ยวมันเฟื่อน แค่พอประมาณ ใส่ไป ลืมบอก กดน้ำใส่ไม่ถึง แก้วแบบนี้ดี แก้วแบบนี้ดีค่ะ จะมีข้อบอก เมื่อกี้แดงโซดาใส่แค่นี้ไม่ถึงขีด แดงโซดานะ ใส่น้ำแดงแค่นี้ไม่ถึงขีด ทีนี้น้ำชาเขียวใส่เนี่ยค่ะ ไม่ถึงขีดนะ เก๋ใส่ไม่ถึงขีด ไปเร็วมาเร็วเค็มเร็ว นมจืดนับสัก8แถมให้เป็น10นมขึ้นนะคะตอนนี้ อันนี้ใส่3 1 2 3ลืมปิดจมูก อร่อยแล้วค่ะ ไม่รู้อ่ะ เก๋อร่อยเก๋คนเดียวอ่ะ ได้อีกหนึ่ง ต่อไป โกโก้กับนมชมพู เมนูร้านน้ำนะคะ สิ่งที่ชงยากที่สุด ในความรู้สึกเก๋นะ สิ่งที่ชงยากที่สุดเลยนะ คือนมชมพูกับโอวัลติน ทำไมอะล่ะคะ คือนมชมพูเนี่ย เขา น้ำตาลเนี่ยมันก็หวาน นมก็หวาน น้ำแดงก็หวาน ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ถ้าอันนี้1ช้อน ครึ่งช้อนก็เท่ากับ1ช้อนชา ขาดไม่ได้ Coffee Mate ไม่รู้บางที่แต่บ้างไม่รู้นะแต่เก๋ใส่ Coffee Mate เปรียบเหมือนผงชูรสค่ะ กดน้ำใส่ ใส่ให้เลยข้อมาหน่อยใส่ให้เลยข้อมาหน่อยนะคะ น้ำแดง ไม่ต้องใส่เยอะ แต่ก็ไม่ควรใส่น้อย ใส่เยอะเดี๋ยวมันหวานใส่น้อยเดี๋ยวสีไม่ขึ้น เก๋นับเท4ต่อมา นมจืดนับ10มองเห็นไหมเนี่ย นมข้น2ก็พอ เพราะว่า เขามีความหวานของน้ำตาล แล้วก็น้ำแดงอยู่แล้ว จะบอกว่าน้ำตาลเนี่ยมันหวานแล่ม บางเมนูเนี่ย แล้วแต่ลูกค้าว่าเขาจะกินหรือไม่กินเขาจะใส่หรือไม่ใส่นะคะน้ำตาลเนี่ยมันหวานแล่มนมเนี่ยมันหวานนุ่ม เนี่ยได้ละชิมชิมชิม อันนี้เหมาะสำหรับคนกินกลาง อร่อย อร่อยทุกอย่างค่ะ เรากินแบบนี้ อร่อย กินเองค่ะ อร่อยแล้วอร่อยแล้ว หอมด้วย มันหอมความเป็น นมจืดนมข้นหอมน้ำแดงหอมคอฟฟี่เมตมันหอมทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยค่ะนมชมพู นมชมพูบางที่เอาไม่ว่าเขาแล้วค่ะไม่เอ่ยถึงใคร นมชมพูมันต้องอย่างนี้ค่ะมันต้องหอมหอมนมจืดหอมนมหอมคอฟฟี่เมตมันต้องหอมความเป็นน้ำแดงขึ้นมา ต่อไปโกโก้ ลูกค้าท่านนี้สั่งโกโก้หวานนมโกโก้ร้านเก๋นะถ้าคนกินเข้มเก๋ใส่แค่1จะเท่ากับว่าน้ำตาล2ช้อนชาอันนี้ก็ถือว่าเข้มแล้วเก๋ใส่อีก1คอฟฟี่เมต2จริงๆแล้วปกติเก๋ปิดแมสนะ โกโก้1ช้อนเท่ากับ2ช้อนชาเก๋ใส่2ช้อนฟังทันไหมเก๋ใส่2ช้อน เข้มนะเข้มมาก แบบเนี้ยเอาไปปั่นได้สบายเลยค่ะ ความกินเป็นถุงกับใส่แก้ว มันก็ต่างกันนะ ถ้าจะทำใส่ถุง ถ้าจะทำใส่ถุงเนี่ยหนึ่งและเราต้องคำนึงถึงว่าน้ำแข็งมันเยอะ เราต้องเพิ่มน้ำตาลแต่ถ้าทำใส่แก้วเนี่ยจะต้อง drop น้ำตาลลงมา เพราะน้ำแข็งอะมันมีแค่แก้วเดียว เราใส่ถุงเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็ง เกือบ2แก้ว นมจืดนับ10 อันนี้ใส่3นมข้นใส่3เรียบร้อย อร่อยแล้ว ง่ายๆได้ใจความ บางท่านที่ยังชงไม่เป็นนะ สู้ๆนะคะ เก๋ก็แรกๆหัดชงก็ดูใน YouTube บ้างอะไรบ้าง ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ อร่อย ลืมไป เพื่อนคนนี้กินหวานนม เพื่อนกัน กินหวานนม กินเปลืองยิบหาย อร่อยแล้วค่ะ ข้นละ ข้นมากด้วย เช้านี้ประเดิม4ถุง เรียบร้อยค่ะ เมนู4ถุง เราจะขายน้ำนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องถามลูกค้าเขานะ ว่าเขากินยังไง เข้มกลางหวาน แต่ละอย่างชงไม่เหมือนกันนะคะ อย่างชาดำเย็นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ ใส่กับน้ำตาลทรายแดงมันถึงจะหอม ไม่ต้องหมักนานค่ะ เดี๋ยวมันเฟื่อน แต่ถ้าเป็นชานมเนี่ย หมักนานยิ่งดี ชงแก้วต่อแก้วอย่างนี้ต่างกับชงหม้อนะคะ ชงหม้อน่ะเขาจะหอม หอมจริงค่ะ เราเคย ชงเป็นหม้อแบบนั้น หอมจริงค่ะ แต่ว่ามันก็มีความต่างนะ ถ้าชาเขียวอยู่ในหม้อแบบนั้นน่ะ มันเฟื่อน แต่เขาก็น่าจะมีเทคนิคของเขาอ่ะ เราถนัดขายแบบนี้เราก็จะมีเทคนิคของเรา เดี๋ยววันหน้านะ เดี๋ยวเก๋จะมา แนะนำชงแก้วต่อแก้ว อธิบายละเอียดเลยแต่ละอย่าง เดี๋ยววันนี้เอารวม4เมนูไปก่อน เมื่อกี้มันอาจจะเร็วไปนะ ก็จะมีแดงโซดา มีนมชมพู มีชาเขียว มีโกโก้ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเก๋มาลงคลิปใหม่